การเพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ขั้นแรกก็คือมีข้าวข้าวสวยครับหุงแล้ว นะครับหนึ่ง จาน แล้วก็ถุงพลาสติกขนาดหนึ่งกิโล เป็นถุงใหม่นะครับแล้วก็ ยาง แล้วก็เข็ม มาเริ่มมาเลยนะครับขั้นแรกก็คือนำข้าว ใส่ในถุงพลาสติก เป็นถุงถุงสำหรับใส่แกงใส่ อะไรพวกนี้ครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ ถ้าใส่เยอะมันเดี๋ยวมันจะเน่า ใส่ทั้งสองถุง ปริมาณพอดีพอดี เพื่อเวลาเชื้อรามันจะได้เดินได้สะดวกนะครับ ถ้าใส่เยอะไปบางทีเชื้อรามันก็ไม่เข้าไปมันก็จะเน่าได้ ครับ จากนั้นก็ นำ สำคัญเลยครับนำเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เป็นขวดนะครับ อันนี้ผมได้มาจาก มอเกษตรกำแพงแสนนะครับ หนึ่ง โดยห่อไว้ใน กระดาษหนังสือพิมพ์ ใส่เป็นขวดแบบนี้นะครับขวดเล็ก เป็นเชื้อเป็นหัวเชื้อนะครับอันนี้ ก็จะมีวันผลิต เก็บได้นานนะครับเป็นปีเลยถ้าใส่ในตู้เย็น ในหัวตรงจุกมันจะมีสำลีแปะอยู่นะครับ ไปแกะออกมา แล้วก็เอาไปใส่ใน ถุง ข้าว หยอดประมาณ ไม่ต้องเยอะครับ แต่ผมใส่ประมาณอันนี้ใส่ประมาณ เก้าถึงสิบ ครั้ง เนี่ยหยอดหยอดลงไป เนี่ยให้ดูนะครับเป็นผงแบบนี้ ผงนี้เมื่อไปโดนข้าวมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราเกิดขึ้นครับเพราะมันเป็นหัวเชื้ออยู่ดังนั้นก็นำผง ผงที่เหลือเก็บ ห่อใส่ตู้เย็นเหมือนเดิมในที่มืดในตู้เย็นนะครับชั้นล่าง ดังนั้นก็มัดถุงพลาสติกที่เราได้ใส่เชื้อลงไปแล้ว มัดปากถุงนะครับ ทั้งสองถุงเลย มัดให้แน่นนะครับตรงนี้ จากนั้นก็ทำการคลุก เชื้อ กับข้าว อันนี้ผมใส่เชื้อเยอะไปนิดนึง แต่ก็เปลียงไปนิดนึง ที่จริงใส่ประมาณ สามสี่ ครั้ง เหยาะเหยาะเหยาะไป เนี่ยฮะ เหยาะไม่ต้องเยอะ พอมีเชื้อติด เนี่ยฮะ ก็ได้ประมาณนี้ ข้าวไม่ต้องเยอะเหมือนที่บอกครับ ถ้าเยอะไปไม่ข้าวมันอาจจะเน่าได้ เชื้อเดินไม่ดี จากนั้นก็นำเข็มนะครับ มาเจาะตรงบริเวณ ปลายปากถุง เจาะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ รู เจาะเพื่อให้อากาศเข้า ไม่เกิดการอับอับเชิญไปให้ ให้เชื้อเดินได้ดีขึ้น เจาะทั้งสองถุง เจาะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับ ควรใช้เข็มขนาดเล็ก ไม่ควรใช้เข็มใหญ่ ถ้าเข็มใหญ่เนี่ย มด มันอาจจะเข้าไปได้ หรือแมลงอะไรพวกนี้ครับ เข้าไป แล้วก็นำไปเอาไปใส่ใน ตะกร้าก็ได้นะครับ หรือไปวางไว้ที่ ร่มที่มีแสง แล้วก็มีความเย็น ก็ก่อนวางก็เกลี่ยก่อนนะครับ เกลี่ยข้าว ให้บาง ไม่ต้องกดข้าวให้มันแน่นนะครับ เกลี่ยพอพอให้มี มันรู้สึกโปร่ง แล้วก็ดึงถุงพลาสติกขึ้นด้านบนให้พยายามอย่าให้ติดกับข้าวเกินไป นะฮะ นะครับ ทำทั้งสองถุงเหมือนกัน ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็วาง อย่าให้โดนแดดนะครับ วางไว้ที่ร่ม เวลานำไปวาง ที่ร่มที่โปร่ง เนี่ยครับ ผมจะวางบริเวณนี้ ซึ่ง มีแสงนิดๆ แต่ตรงนี้มันจะเย็น เนี่ยครับ วันแรกตรงกลางการวาง ก็นับหนึ่งไปเลยนะครับ นี่ครับ วันที่สอง จะเห็นว่าชื่อข้าวเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว จะออกเป็นสีเหลืองๆคล้ำๆหน่อย ตอนนี้ เริ่มเชื้อเริ่มเหมือนเหมือนเริ่มงอกขึ้น นี่ครับวันที่สาม ข้าวเริ่มจะเป็นสีขาวๆเป็นขุยๆขึ้นมาละ เหมือนข้าวเหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนเริ่มพองแล้วจะมีสีไหมครับเป็นสีเป็นขุยๆขึ้นมา นี่คือวันที่สี่ครับเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว เขียวปนขาวอยู่ ก็แสดงว่าเริ่มใกล้จะใช้งานได้แล้วนะครับแบบนี้ วันที่ห้าครับ เขียวเต็มเลยจะเห็นว่ามี อ่าเป็นน้ำออกมาด้วยเป็นเหมือนเหงื่อครับ ก็ไม่เป็นไรใช้ได้ นี่ครับวันที่หกเต็มที่แล้ว ใช้ได้สบายๆครับ เขียวเข้มเลย ก็นำไปใช้ได้ครับตรงนี้ ก็รอ ก็นำไปใช้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำวิธีการใช้งาน ใช้ Trichoderma ให้ดูนะครับเป็นคลิปต่อไป ถ้าเกิดเรา ใช้ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ทันหรือว่าอยากเก็บไว้ก่อนก็ให้เอาไปใส่ในตู้เย็นครับ จะเก็บไว้ได้นาน